สวัสดีครับน้าๆสายตกทุกท่านครับผมเอ็มนะฮะจากช่องเมียด่ายังมาอยู่นะฮะ 8-9 เดือนแล้วนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ลูกชายยังไม่คลอดแต่ตอนนี้ลูกชายคลอดแล้วล่ะนะฮะ วันนี้พามา test คันพอดีไปสอยไอตัวอีเมอร์มาใหม่นะฮะทั้งคันทั้งรอก ก็เลยว่าจะมาลอง test คันแถวๆพัทยาแถวๆร้านต้นหาดนะฮะหมายค่อนข้างจะสวยมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู หมายก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ ยาวจากนู้นมาขับรถมาเข้าถึงง่ายๆเลย นะครับ น้ำเช้าครับวันนี้น้ำอาจจะขึ้นช้านิดนึง นะฮะ ยาวๆเลย หมายตรงนี้เป็นหมายปลาใหญ่ด้วยนะฮะเป็นหมายที่ น้านักตกปลาแถวๆโซน ชลบุรีพัทยานะ มักจะมาตกปลาใหญ่กัน นะครับ กี้ตกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละจริงแล้วนะฮะได้มาตัวหนึ่งละได้เด็กแว้นมาตัวหนึ่งนะฮะ เอาไปไหนละ พอมีตัวอยู่ โอเคเดี๋ยวจะลองดูว่าจะเก็บได้อีกสัก 4-5 หน่วยไหมพอเป็นกับแกล้มนะครับไปลุ้นกันครับ โอ้ตรงนั้นมีอวนด้วย พวกลงอวน ฝั่งนั้นนะลงอวนกันเลย แต่เราตีไปไม่ถึงตรงนั้นนะตีถึงจะเสียโย หนึ่งแต้มมาแล้วถึงแต้มที่สองจะมาไหม ว่างๆมาตกได้นะฮะที่นี่เข้าฟรีนะครับ ไปแล้ว ปลาสากกระโดดข้างๆกันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ไซส์สวยกว่าเมื่อกี้ อ่ะ ใช้ได้นะฮะ หมึกหอมชายฝั่งของ โอ้ยเกี่ยวโดนข้างเลยเนี่ยไอ้นี่ว่ายผ่านนี่ <laughs> โอเคขอยัดเก็บนะฮะ โอ้ปลาสากเมื่อกี้เนาะ แต้มที่2ก็มาแล้วนะฮะ เซนส์ค่อนข้างจะดีนะถือว่า เยี่ยมเลยอ่ะ ไม่เสียแรงที่ซื้อมานะฮะ ราคาคันก็ แพงเอาเรื่องอยู่พอได้นะฮะกำลังดีอยู่จัดอยู่ในระดับปานกลางไม่แพงมาก 2,000 กว่าบาทแล้วก็ตัวลอกอีกประมาณ 3,000 กว่าบาท นะฮะ รวมๆก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท มันใช้คุ้มอยู่ครับของพวกนี้นะฮะ เล่นได้หลายอย่างเล่นจิกก็ได้ ลงเรือก็พอได้อยู่ แต่ตัวนี้ผมสั่งมาเล่นชายฝั่งเพราะว่า8 ฟุต 6จะได้ทำความไกลได้เต็มที่นะฮะ หมายตัวนี้ปลาสากเยอะนะฮะ เมื่อกี้กระโดดอยู่เลย นะหลายๆท่านก็มาตกเหยื่อป๊อปกัน ตีเหยื่อปลอมกันมันเลย นะครับแต่วันนี้ช่วงนี้ไม่มีใคร ไปกันต่อครับ ส่งเหยื่อได้ไกลฮะ คันเบ็ดที่ยาวๆนะ ส่งไกลส่งแม่น จะใช้คันหนักๆบางครั้งตีรอบเกาะอย่างเกาะขามใหญ่นี่โอ้โหตีจนแขนจะหลุดนะ อันนี้มันก็เบาแรงลงมาอีก หลังจากคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวต้นปีนะฮะ นัดกับ นานาหลายคนไว้ละเดี๋ยวจะพาขึ้นเกาะสีชังกันนะฮะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปมานานมากนะครับ สีชังขามใหญ่เรือตามลำดับนะฮะ ด้านข้างก็มิสเตอร์นะฮะ ตีเหยื่อปลอมอยู่ด้านขวามือนะฮะ นะครับ How is today, sir?
Good. How are you?
Oh, <laughs> thank you.
Yeah, I see you catch from up.
Yeah.
Good. One?
Two, we get two.
Good for you.
Small squid นะ
I try to catch barracuda.
<laughs>
Big fish.
2 hours ago we have big fish นะ
Yeah, sometime.
Yeah, yeah. โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ต่อ
You want to fish here?
Oh, no, no, no.
ใจดีด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มเหลี่ยมนี้กันต่อนะครับ อ่ะเคาะไปอีก ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะ อะไรนะเขาบอก fish fish snake snake เหรอ <laughs> เผื่อมีตัวฝั่งนี้อีกเพราะว่าลูกปลาค่อนข้างจะอยู่ตรงนี้เยอะนะฮะ แนวไหนที่มีลูกปลาน่ะหมึกค่อนข้างที่จะตามกินลูกปลาเล็กอยู่ ตรงนู้นขึ้นเป็นไพนะฮะลูกปลาเล็ก ฝูงลูกปลาเล็กเยอะมาก โอ้โดน โอ้โดนละ สายนี้ก็มี ฮะ ใส่ใช้ได้นะข้างปาน โอ้ยไซส์ หวานแล้วนะ โอเคเก็บนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอาจไม่มากไม่มายพอเป็นกับแกล้มเช้านี้นะฮะนิดๆฮะ ก็ได้ปลาสักตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ หมึกหอมสัก2ตัว ไซส์ก็กำลังสวยเลยสดๆเลยเดี๋ยวไปทำซาซิมิกันที่บ้านนะครับ พอหากินของสดได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดน้ำเป็นใจมากกว่านี้คาดว่าน่าจะได้ตัวมากกว่านี้นะฮะ โอเคสำหรับหมายนี้นานาก็สามารถที่จะแวะเข้ามากันได้นะฮะเข้ามาทางนาจอมเทียนซอย8นะครับแล้วก็ขับเข้ามาจนสุดเลย นะครับจะเจอลานกว้างๆอย่างนี้ นะครับ โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ